ไม่อยู่หรอก
ต้องถ่าย 0.5 นะ
สวัสดีครับ อยู่กับช่องนาตา LUCKNARIN นะครับ ตอนนี้นาตาลอยู่ที่
ทุ่งทานตะวัน
ทุ่งทานตะวันนะครับ เดี๋ยว เราเดินไปดูข้างในกันนะครับ
ที่เขาใหญ่นะคะ
ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งทานตะวันเขาใหญ่นะครับ ไปเลยครับ ตามไปเลยครับ รอบฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก สถานีพวกกาแฟสด แล้วก็ ข้างในจะเป็นพวกร้านค้าอะไรต่างๆนะครับ เราเจอแพะนะครับทุกคนครับ
ฟังก่อน
หมู เราเจอหมูครับ
อย่าไปทำเขา
แพะครับ นี่ครับหมูครับ หมูแคะหรือเปล่า
พ่อจับทำไมอ่ะ
มันจับไม่ได้สิลูก
อันนี้จับไม่ได้ค่ะ
นี่ครับแพะครับ ไปทุกคน ตรงนี้ของขายเยอะมากเลยนะ ของฝากของขายของฝากเยอะมาก ช่วงนี้ อากาศเย็นอุณหภูมิกำลังดีนะ
เราจะไม่ทำใหญ่เกิน
นาตาลเราเดินขึ้นไปดูข้างบนไหมครับ เดินขึ้นไปดูข้างบนไหมครับ ไปครับ โอ้ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นจุดชมวิวทุ่งทานตะวันนะครับ นะครับทุกคนครับตามมาตามไปได้เลยครับ โอ้ยเราจะขึ้นได้ไหมเนี่ยลูก
ตามแม่มานะ
โอ้ ระวังนะครับ ระวังนะครับ ทุกคนครับ ไปครับมาตามครับมาตามมีสตินะครับ ระวังนะครับ ลูกครับ ระวังนะครับฮึบ นี่ อันนี้จะเป็น ด้านในนี้จะเป็นเมล็ดทานตะวันนะครับ เราสามารถเอาไป ทำให้มันสุกแล้วก็รับประทานได้ ไปครับทุกคนครับ เดี๋ยว
แข็งแรง
เราขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ฮึบ อาจารย์เรามาด้วยโอ้ย ไม่อยู่หรอก
ต้องถ่าย 0.5 นะ
สวยไหม เนี่ยเมล็ดทานตะวันด้านในเนี่ยเราสามารถเอาไปกินได้นะครับ แต่เราต้องทำให้มันสุกก่อนนะครับ เนี่ยด้านในเนี่ยเราสามารถเอาไปกินได้เลย ดอกกินไม่ได้นะครับกินได้แต่เมล็ดด้านในนะครับ เพราะว่าเมล็ดด้านในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่เขาขายตาม ตลาดอะ ที่หนู
หนูแฮมสเตอร์
ใช่ไหม ที่หนูแฮมสเตอร์ชอบกินนะที่นกแก้วชอบกินน่ะเนี่ยนี่แหละอยู่ด้านในนี่แหละ แต่เราต้องเอาไปทำให้มันสุกก่อน มันถึงจะกินได้ ถ้ามันไม่สุกมันจะขมครับ
ได้หรอกว่ะ
ใช่
โอเคโอ้ลมมาลมแรงมาก
ครับมาครับ นี่นะครับทุกคน ทุ่งทานตะวันก็จะมีจุดถ่ายรูปแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับเอ้ยก็มันคืออะไรครับ ตอนนี้ก็มุมนี้ก็สวยนะเนี่ยแม่ ครับฝั่งนี้ครับนี่เขามีชิงช้าให้เด็กเล่นด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็ได้นะ ได้ แล้วเขาก็จะมีเหมือนแบบ ที่ให้ เป็นจุดให้ขึ้นไปยืนถ่ายรูปชมวิวได้เรื่อยๆ ตลอดทางเลยนี่นะตอนนี้กำลังจะไปนั่งชิงช้าแล้วนะครับ
นี่นะคะ นี่ชิงช้าเล็กนะคะ
ดู baby ครับดูตาเป็น baby เลยนะครับทุกคนครับ
นี่นะคะ น้องเขาเป็นเบบีนะคะอ๋อ
โอ้ยตาล
แล้วตาเนี่ย
สามารถเดินขึ้นไปได้นะครับเราไปตรงนี้ไหมครับ
นี่ไปตรงนี้กันเลย
นะครับทุกคนครับ ตามมาตามเลยครับ เป็น baby นะครับทุกคนดูครับอาจารย์นั่งเป็น baby เลยนะครับ พ่อจะพา อาจารย์วิ่งเข้า
ฮะ พอจะพาอาจารย์วิ่งเข้าทุ่งทานตะวัน
1 2 ไป